สวัสดีครับ วันนี้ผมจะบอกแนวทางการ reuse ฟังก์ชันกัน หรือว่าการนำ component ไปใช้ใน Next.js นะครับผม อ่ะ เอา component ไปสามารถใช้ซ้ำในหน้าต่างๆ ได้อย่างนี้ อ่า นี่เป็นแนวทางนะครับผมสำหรับสอนตัวผมเองแล้วบอกคนอื่นๆเลยที่ยังไม่มี pattern ในหัวหรือว่าอะไรนะครับผม อย่างแรกนะครับ เราต้องรู้จัก props props นี่ก็คือการรับข้อมูลของฟังก์ชัน หรือว่ารับค่าพารามิเตอร์ของฟังก์ชันมานั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยเรามีโค้ดมาอย่างนี้ def หนึ่งกล่องก็คืออีเมลตรงนี้เนาะเนี่ยอีเมลอีเมลอีเมลเห็นปะมันก็คือ หนึ่ง ฟังก์ชันนะครับ ที่ทำแยกไฟล์กันมาเพื่อไปใส่ในหน้า login แล้วก็ sign up sign in sign up นะครับผมเนี่ยเห็นไหมอีเมล input อ่ะ อันนี้มันยังไม่ถึงกับว่าเป็นการ reuse ใช้ที่ยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับผม อ่า มันก็เอาสามารถไปประกาศใน สอง หน้านี้ได้แหละ เห็นปะอีเมลในหน้า login นะครับผม แล้วก็ sign in หรือว่า login อ่ะมันจะเหมือนกันเลยนะครับผม เพราะว่าผมทำในไฟล์อีเมลตัวนี้หรือว่า component แยกออกมาเป็น component อีเมลนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย อันนี้เป็นแนวทางเนาะ ถ้าอยากทำให้มันยืดหยุ่นอ่ะ เราต้องส่งค่าผ่าน prop เข้าไปนะครับผม อย่างอันนี้ผมใช้ TypeScript ผมก็จะประกาศ prop ขึ้นมาหนึ่ง prop prop นี้ก็คือ label ชื่อที่อยู่บนหัว ชื่อตรงนี้ นี่ ชื่อตรงนี้ อ่ะ ชื่ออีเมล แล้วก็จะเป็น label label นะครับผม ผมใช้ TypeScript นะครับ TypeScript มันต้องประกาศ type กำหนด prop นั้นด้วยนะครับ ว่าจะรับค่าเป็นอะไร อ่ะ แล้วก็ประกาศ แล้วก็เรียกมา นี่ผมไม่แน่ใจเรียก object หรือเปล่าเพราะผมเพิ่งฝึกเหมือนกัน อ่ะ แล้วก็ label label เป็นค่าที่รับมาครับเราจะรับเป็น string มันก็จะได้อันหนึ่งค่าละ ก็จะเป็น prop label type ที่จะให้เข้ามาก็คือ string นะครับ อันนี้คือ type ที่เราจะรับเข้ามาผ่าน label ตัวนี้ อ่ะ อ่ะ ต่อไปเราได้ prop prop แล้วนะครับผม อ่ะ เราได้ค่าที่ส่งเข้ามาผ่านพารามิเตอร์ตรงนี้ละ หรือว่า prop นั่นเอง แล้วก็เอาไปประกาศเพื่อเรียกใช้ในที่ไหนก็ได้นะครับผม เป็นใน เอช ที เอ็ม แอล form อันนี้ก็ได้เนี่ย แต่ต้องประกาศอย่างนี้ครับ มันเป็น JavaScript นี่ เป็น label อย่างนี้ก็ได้ เราใส่ค่าอะไรผ่านตัวนี้มา มันก็จะมาขึ้นแทนค่าตรงนี้นะครับผม โอเค แต่ผมอันนี้เป็นอีเมลเนาะ ที่ผมจะใช้เลยมันคือตรงนี้นะครับผม คือชื่อที่จะให้แสดงอยู่ข้างบนบล็อก input นะครับ ก็จะเป็น label ชื่อให้ตรงกันนะครับผม หรือว่าถ้าจะให้ชัวร์คือก๊อปมาแล้วก็ใส่อย่างนี้ อ่ะ label นะครับ แล้วเราก็จะมาดูการ reuse ที่ยืดหยุ่นกันเลย เข้ามาที่หน้า sign up นะครับผม แล้วเราก็จะ import import email input ออกมาครับ จากฟอร์มนี่คือจาก path ไฟล์ที่เราติดตั้งนะครับ หรือว่าสร้างไฟล์นั้นนะครับผม อ่ะ ก็คือ path เนาะ เอาไปตาม path ที่ไฟล์หรือว่า component ตัวนั้นเราอยู่เลย เราก็มาเรียกใช้ เรียกใช้ตรงนี้ การเรียกใช้นะครับผมก็เหมือน React เลยใน Next.js ก็จะเป็น email email input แล้วก็ทับอย่างนี้ อ่ะ มันขึ้นแดงอย่างนี้เพราะว่าเราประกาศรับค่าผ่านพารามิเตอร์ด้วยนะครับผมคือต้องใส่ทุกครั้งนะ ย้ำว่าทุกครั้งเลย อ่ะ label เราประกาศ prop เป็นชื่อ label นะครับผม label ที่มันจะให้ผ่านให้ค่าอะไรไปแทน อ่ะ เราก็ประกาศ label มาแทน เห็นไหมอ่ะ เราจะให้ค่าเป็นอะไร เป็นอีเมล แต่ชื่อข้างบนมันก็จะเป็นอีเมลนะครับผม เห็นไหมอ่า เห็นไหมมันยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลยเห็นไหม เราแบบไม่ต้อง fix ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับผม เป็นอีเมล ต่อไปในส่วนของอันนี้มันต้องมี ไอ ดี เนาะ ซึ่ง ไอ ดี อีเมลเนี่ยมันผมว่ายังไม่ยืดหยุ่นพอ ผมก็จะเอานี้แต่เป็นชื่อ name แต่เป็นชื่อ name แทน แล้วก็ใช้ TypeScript ก็อย่าลืมไปประกาศ type ด้วยนะครับ string string โอเค โอเค เราจับรูปแบบกด alternate shift F นะครับผม แล้วก็เอาค่า prop name เนี่ยไปใส่ใน ไอ ดี นะฮะ แล้วใส่ up แล้วมาประกาศตัวนี้เป็น name ชื่อ email โอเค เรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมมันจะยืดหยุ่นมากอย่าง password input เนี่ยผมก็ใช้ label name แล้วก็ forget อ่าหรือเราจะส่งค่าว่างก็ได้นะ ส่งแบบว่าเราไม่รู้จะให้มันใส่อะไรไง แล้วก็ส่งค่าว่างไปอย่างนี้ปึ๊บ อ่ะ เห็นปะส่งค่าว่างได้นะครับผม เป็น string เปล่าเลย มันก็จะเหมือนไม่มี เหมือนไม่มีเนาะ โอเค เป็นอีเมลไปแล้วกัน ต่อไปเราจะทำหน้าล็อกอินต่อหน้าล็อกอิน เรา import เข้ามาแล้วนะครับผม import email input เข้ามาแล้ว อ่ะ เราก็จะประกาศ email input email input เข้าไปแล้วก็ทับปิดต้องมี prop หรือว่า parameter ส่งข้อมูลกลับไปด้วยนะครับ ส่งค่าไปก็คือ label label เท่ากับยังไม่มีนะชื่อ แต่เราใส่ label ไป email เป็น email และต่อมาเราก็จะมี name เท่ากับ email โอเค นี่นะครับผมคือแนวทางการนำฟังก์ชันหรือว่า component ไป reuse ใช้นะครับผมสำหรับหลาย ๆ หน้านะฮะแนวทางก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค สวัสดีครับ